สวัสดีครับ วันนี้เรามีที่ดินเขามะกอก เก้าทับหนึ่ง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี จำนวน สามไร่ ห้าสิบหก ตารางวา ขายไร่ละ ห้าจุดห้า ล้านบาท และ หกสิบ ตาราง หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ค่าโอน ห้าสิบ ห้าสิบ ที่ดินแปลงนี้กำลังดำเนินเรื่องแบ่งโฉนดครับ ถ้าท่านใดสนใจเจ้าของบอกว่าประมาณ หนึ่ง เดือนถึง หกสิบ วัน แบ่งโฉนดเสร็จครับ สถานที่ใกล้เคียงตลาดน้ำสี่ภาค ที่ดินทำเลดี ใกล้สถานีรถไฟความเร็วสูงในอนาคต เหมาะซื้อแบ่งขายหรือทำหมู่บ้านจัดสรรหรือทำกำไรต่อเจ้าของขายไปแล้วหนึ่งไร่ หรือถ้ายกแปลง สิบหกจุดห้า ล้านบาทครับ ก็คุยกับเจ้าของได้ครับ ถ้าท่านใดสนใจเราจะลงรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอ และเบอร์โทรศัพท์และไลน์นะครับ